แรกเอากันเลย
เฮ้ยยาย
เอ้า
ทำอะไรยาย
ทุกคนทุกคนทำอะไรทุกคน
พี่อยู่พี่ ไปยายยายลูกแก้วลูกแก้วที่ไหนลูกแก้วลูกแก้วทุกคนเดี๋ยวผมสามคนลงไปในเมืองบาดาลไหมพี่นะ ไป เดี๋ยวผมจะออกมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นมาไงบ้างไป
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสั
บ
ครับผมสวัสดีพี่พี่
ดีครับ
เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม อยู่กับช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะ
พาไปเรื่อยครับ
พาไป
ครับผม
ผม
เรื่อยนะครับ
วันนี้ผมใหญ่ต้นไม้จะพาพี่ๆทุกคนไปที่เมืองบาดาลหรือเป็นเหมืองเก่าที่เคยขุดไว้แล้วทีนี้มันไม่สำเร็จ
ใช่
โอเคทุกคน
ใช่ครับ
เหมืองนี้พวกเราไป สามถึงสี่ ครั้งแล้วไปเจอทั้งพระบิดาเมืองบาดาลทั้งพ่อปู่แล้วก็ พระราชาเมืองบาดาลทุกคนนะ
ใช่
ครั้งนี้ จะพาต้นไม้เข้าไปเข้าไปอาจจะไปขอเอากำไรมาด้วยนะกำไรกับลูกแก้วเรามาด้วยจะไปขอ
ไปเที่ยว
ทางเมืองบาดาลเนี่ยเราจะขอเข้าไปข้างในได้ไหมเข้าไปเที่ยวเข้าไปเยี่ยมพระบิดาข้างในว่าตอนนี้พระบิดาสบายดีสบายหรือเปล่า
แล้วอย่างจะพาต้นไม้กลับไป เยี่ยมหาพ่อปู่เพราะว่าเคยไปเรียนวิชาอยู่
ใช่ ก็ถือว่าเป็น เป็นอาจารย์คนหนึ่งที่ สอนน้องแล้วก็ให้ความรู้น้องนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ท่านบอกว่าคือ ช่วงที่ปิดเทอมอ่ะจะลงไปอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ปิดเทอมใหญ่
ใช่ปิดเทอมอยากจะลงไปอีกครั้งหนึ่งลงไปเรียนรู้วิชาต่างๆในเมืองบาดาลนะ น้องก็ตั้งใจที่จะลงไปอีกครั้งหนึ่งแต่ต้องรอเวลาก่อน โอเคทุกคน ครั้งนี้ เราจะได้ลงไปเมืองบาดาลอีกหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจนะแล้วก็ ขอกำลังใจจากพี่ๆทุกคนด้วยให้เรา ปลอดภัยอย่าให้มีอันตรายกับพวกผมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด บี สอง ให้เราด้วยเพื่อเป็นการ support อีกหนึ่งช่องทางนะครับผม
ใช่ครับผม
ยังไงก็
ไปลุ้นนะที่นู่นทันว่าจะเจออ่าพระราชาหรือคนในเมืองบาดาลหรือเปล่าถ้าเจอเราจะลองขอดู
แต่ถ้า
ได้ไม่ได้เราไม่สามารถบอกได้ตอนนี้มันจะจะจะลงไปได้หรือเปล่าหรือว่าจะได้ลงหรือเปล่าเงี้ย
ใช่ ก็ถ้าไม่ได้ไปก็เล่นน้ำก็ได้ดีนะครับเล่นลงไปเล่นน้ำกันทุกคน
ต้องรอดูอีกที ใช่ เราจะพาพี่ไปดูบรรยากาศตรงนั้นด้วยว่าเป็นไงบ้างตอนนี้เพราะว่าฝนตกต่อเนื่องเนี่ยน้ำขึ้นสูงหรือเปล่าไปครับทุกคนเดินทางฝากพี่กดไลค์กดแชร์ทีนะครับผมเป็นกำลังใจน้องต้นไม้ทีนะทุกคนไป
ใช่ ไป บายลุย ไปทุกคนเดินทางกัน
คิดว่าอีกไม่ไกลนะหรือเปล่า
พี่ๆดูนะเมื่อก่อนจากต้นไม้แต่งตัวเข้าป่าไม่เป็นเลยตอนนี้ก็เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวรองเท้าที่พี่ เอฟ ซี ส่งมาให้ก็คือน้องก็ใส่ตลอดเลยเข้าป่านะทุกคนนะ
แต่ว่าเริ่มเปลี่ยนปรับเปลี่ยนไปเยอะ
ใช่
ในการ
เริ่มดูแลตัวเองขึ้นเรื่อยๆ
ใส่ป่า เริ่มชินเริ่มชิน
พี่ๆดูธรรมชาติตอนฝนตกอ่ะมันเขียวชอุ่มมากพี่ๆดูดิ
แต่ผมสงสัยว่าทำไมปีนี้เขาไม่เคยเห็นเลย
เขียวสบายตามากพี่ๆนะ
ปีนี้พี่ไม่เคยเห็นเลยว่าเพราะอะไรวะ
ทุกคนครับ หน่อไม้สวยมากดูดิ ตรงเด้เลย แล้วก็ตอนนี้พวกผมปิดชีพไอ้ทองไงคนนะ
ใช่
โล่งอกละเราปิดชีพไปแล้วเผาทั้งเป็นเลย
ไอ้ทองไอ้ทองเออผมไม่ผมไม่ปล่อยมันนะ
เออ
ถ้ามันจะทำชั่วไม่ดีก็สมควรที่จะไม่มีชีวิตอยู่ต่อ
ไปแล้วไป
เดี๋ยว เออไปหาเส้นทางเป็นทางเดินก่อนมันจะง่าย
ใช่อันนี้เราพยายามหาเส้นทางใหม่ๆเพื่อจะไปให้ไวขึ้น แต่ไม่รู้จะช้าเร็วกว่าเดิมหรือเปล่า ตอนนี้จะบอกว่าช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทางเพจไม่สามารถตอบข้อความได้นะครับผม
อืมไม่รู้โดนบล็อกอะไรหรือเปล่า
ใช่
หรือเรามีการลงเรื่อง
เราก็เลยเปลี่ยนช่องเป็นพี่แฝด วี สอง นะ ให้พี่ทุกคน ส่งข้อความหรือว่า ส่งแชทมาคุยกันทางพี่แฝดพี่แฝด วี สอง นะครับผมทางเพจเพจ Facebook นะครับผม
เลยไม่ต้องรอกันเฉลยทุกอย่างเลย
ฮะ
อืม
ตุ่นเปล่า
ไม่รู้แต่ว่ามันต้องรอยกว้างไง
ไปทางไหนไปทางนี้ไม่ใช่ ทางนี้ไม่เหรอ เนี่ย เราต้นไม้จะระวังระวังนะ
มาดีๆระวังล้มนะ
ฮะ
มาดีๆระวังเลย
ระวังล้มนะต้นไม้นะ
เฮ้ยป่านี่ตรงนี้สวยจังเลยนะ
สวยไหม
เออดูร่องอยู่อ่ะ ปลูกไปไปปลูกไป
ไปอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวว่า
ลงไปดูก่อน อย่างนี้แหละมา ใช่ป่าวะ
ข้างบนหน่อยไหมหรอ อันนี้อะไรวะนี่เนี่ย
เริ่มงงเส้นทางแล้วพี่พี่นะ
ตามมา
ใช่ไหม
ไป ตามมาตามมา น้ำเสียงดังมากเพราะน้ำเยอะแน่เลย
โอ้ยน้ำแรงมากพี่พี่
เฮ้ยยังไง
ถึงยัง ทุกคนจะบอกถึงแล้วนะทุกคนนะ
มาอะไร
โอ้ยทุกคนน้ำแรงมากพี่พี่ ถึงแล้วนะทุกคนนะถึงแล้วนะ อากาศเย็นสบายมากชุ่มชื้นมากพี่พี่
โอ้ น้ำท่วมสูงมากทุกคน
อุ้ย สูงมากๆเลยน้ำนะ ดูดิ
น้ำสูงมาก
แล้วก็แรงด้วยโอ้โหใหญ่ ข้างในถ้ำคือไหลมาแรงมากพี่พี่ดูดิ
ออกมาจากช่อง
ดูดิ
เฮ้ยปวกเยอะ
ไหลแรงมาก อ๋อ
หัวแห้ง
โอ้ยระวังหัว มาคนเดี๋ยวผมกลับต้นไม้แล้วก็ใหญ่เนี่ยจะขอนั่งพักตรงนี้ก่อนนะแล้วก็จะนำลูกแก้วกับกำไลออกมาเนี่ยนะเอามาสื่อสารกับเมืองบาดาลนะ มา ต้นไม้เดี๋ยวพี่จะก่อไฟก่อนนะ เดี๋ยว หาฟืนก่อน
ไปต้นไม้ ให้ต้นไม้ส่งต้นไม้กำไรไว้ก่อนอะไร
โอเค สวยมากเลยนะ สวยมากเลยกำไลต้นไม้ มาเดี๋ยวขอ ก่อไฟกันทุกคนนะ ต้นไม้ไปก่อฟืนนะกิ่งกิ่งกิ่งไผ่นะกิ่งไผ่แห้ง
แล้วไม่ใช่ แก้ว
พอกินไผ่แห้งไหมยาย อันนี้มันจะติดยากแล้วต้นไม้ คือเผื่อไว้ก่อนไหมพี่เพราะว่าถ้าได้ลงไปจริงๆอาจจะขึ้นมาแล้วก็หนาวนะพี่นะ น้ำแรงมากทุกคนเสียงดังหน่อยนะพี่ๆนะ เหนื่อยไหม
ไม่รู้ว่าเราจะ อ่าได้เจอ คนในเมืองบาดาลบ้างหรือเปล่านะหรือว่ายังไงเราก็ขอนั่งรอไปก่อนเลยก็ ไม่เร่งไม่รีบนะเพราะว่าเรากะว่าจะมาเล่นน้ำที่นี่อยู่แล้ว ถ้าเราไปกับเขาแล้วก็ ค่อยว่ากันว่าจะกลับมาตอนไหน ทุกคนก็น่ารู้ว่าไม่สามารถนำ มือถือ เข้าไปข้างล่างได้ เราก็ต้องทิ้งไว้นี่ ครั้งก่อนที่ผมมากับเด็กก็เจอพระธิดานั่งร้องไห้อยู่เพราะว่ากำไรข้อเท้าโดนขโมยไปอะ บริเวณ
แต่
หลัง
พวกเราช่วยหาได้จนเจอนะ
เล็กตรงนั้นใช่ปะ ช่องเนี้ย แล้วเราก็จัดการตามล่ากำไรพระธิดาคืนอยู่ที่กลุ่มของไอ้พวกไอ้ทองลูกน้องมันขโมยไป สุดท้ายก็โดนปิดชีพไปนะได้กำไรคืนไปคืนเรียบร้อยแล้ว เราพยายามสร้างมิตรไมตรีต่อกันและกันระหว่างเรา กับพระธิดาเมืองบาดาลต่างๆหรือคนลับแล
ก็คนรับแรงก็สร้างไม่ดีด้วยกัน
ใช่ ไฟติดบ้านเล็ก
ฮะ
ติดเปล่า
เดี๋ยว
น้ำเพิ่มขึ้นเยอะทุกคนจากน้ำอ่าตรงหินนี้จะไม่มีน้ำเลยนะแต่อย่างนี้ขึ้นมาท่วมหมดเลย เราไม่สามารถเดิน แบบไม่เปียกแล้วต้องเดินแบบลงไปแบบเปียกทุกคน ผมวางลูกแก้วตรงนี้ทุกคนผมให้ดูพิกัดก่อน นี่เจอไหม มันจะใสๆมองไม่ค่อยเห็นนะ เจอไหมลางๆทุกคนเจอไหมนะ เนี่ย ลูกแก้ว เพื่อสื่อให้เขารู้ว่าเรามาหาเขาที่นี่ทุกคน ก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นดีนะ อย่าเกิดอะไรขึ้น ขอให้ทุกอย่างปลอดภัย แต่หินนี้สวยมากเลยทุกคน ดูดิ ผมชอบไปพวก สาหร่ายอยู่ตามตามหินอย่างเงี้ยสวยทุกคนจะปะ ดูธรรมชาติมาก โอเค เดี๋ยวเราจะนั่งรอกันก่อนนะทุกคนนะ
ง่ายถึงกันนี่ง่าย
ใช่ใช่ทุกคนได้ยินเสียงไหมทุกคน
นี่ไหมนี่มา
ได้ยินได้ยินไหม
เข้ามานี่ไหม
ทุกคนเสียงชัดมากพี่ได้ยินไหมพี่ได้ยินไหม เฮ้ยทุกคน แต่ว่าเขารับรู้ดิทุกคน
กำลังมาหรือเปล่าใหญ่
เสียงชัดมากเลยพี่
กำลังมาหรือเปล่า
ไม่แน่นะเฮ้ยเสียงเงียบแล้ว ได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหม ทุกคนเราสามคนได้ยินหมดเลยทุกคน เฮ้ยดังแล้วดังแล้วทุกคนดังแล้วได้ยินเปล่า
มากเลย
เออเสียงโคตรชัดเลยทุกคนได้ยินไหม
ไปจริงนะ
ทุกคนเสียงดังชัดมากพี่ แสดงว่าเขารับรู้แล้วแล้วเขากำลังจะขึ้นมาหรือเปล่า จากทางนี้ทุกคน หรือเปล่านะผมเดาไว้ก่อนหรือ เขาส่งสัญญาณว่าเขาอยู่ที่นี่หรือเปล่าอาจจะไม่ขึ้นมาหรือเปล่าก็เป็นไปได้ทุกคน แสดงว่าเขารับรู้แล้วทุกคนเดี๋ยวผมขอนั่งรอก่อนทุกคนนะไม่รู้ว่าจะออกมาตอนไหนยังไงผมขอตั้งกล้องไว้ก่อน อะไรก็
ได้
ไปทุกคนนั่งรอก่อนทุกคน ไปพอไหม
เอาครับ เห็นทุกคนตอนนี้เราก็รอนะตอนนี้เสียงกระดิ่งเราได้ยินละเหลือแค่ให้ท่านออกมารับ
รอผมมั่นใจว่าท่านต้องมาแน่
ใช่
แต่ ต้องดูว่าจะมาตอนไหนยังไง
อืม
ไม่เร่งไม่รีบทุกคนแต่ผมขอ เตรียมตัวเองก่อนเพื่อจะไม่เสียเวลาตอนท่านมาจะท่านไม่ต้องเสียเวลารอเราทุกคนนะ ทำไมพอไหม
น้ำเสียงดังมากพี่พี่นะต้องขออภัยด้วย
ไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนยังไงแล้วก็เราเปียกน้ำไหมแต่ผมขอเตรียมตัวไว้ก่อนเลยอันดับแรก ทำไมไม่ถอดกางเกงเหรอไม่ถอดเสื้อผ้าเหรอ ไม่กลัวเปียกเหรอ แล้วแต่ต้นไม้ถ้าอยากเปียกก็ได้เพราะไงก็เล่นน้ำไม่ดีใช่ไหม
อ่า
แดดออกกันเลย
เฮ้ยยาย
เอ้า
ทำอะไรยาย
ทุกคนทุกคนท่านมาแล้วทุกคน
พี่พี่พี่
ท่านสวัสดีครับ
พี่พี่เจอไหมพี่เจอไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทุกคนครับ
พี่ ท่านผมแล้วท่านผมแล้ว
ผมว่ามีเสียงมาก่อนทุกคน
ใช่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  พี่พี่ท่านมาแล้วท่านมาแล้วท่านมาแล้ว
ยอมไปทำอะไรมันเลิก ผมมาหาท่านครับท่าน พอดีอยากจะเข้าไปเยี่ยมชมเมืองบาดาลหน่อยครับท่าน อยากชวน จะพาน้องต้นไม้ไปด้วยครับท่าน ไปกราบไหว้พ่อปู่ด้วยครับพอดีน้องเคยไปเรียนรู้กับพ่อปู่ครับ ได้ไหมครับท่าน
เล็กท่านอนุญาตเล็ก
ไปมาเลย
ท่านอนุญาตเล็กทุกคนท่านอนุญาตให้เราไปในเมืองบาดาลนะ ไปได้แต่ลูกแก้วลูกแก้วไปไหนลูกแก้วลูกแก้วทุกคนเดี๋ยวผมสามคนจะลงไปในเมืองบาดาลไหมพี่นะ
เดี๋ยว
ไป เดี๋ยวผมจะออกมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นมาไงบ้างไป นี่เลยเขาถังทำมาพี่ถังทำถังทำเลยไม่แบ่งนะ น้ำเย็นมากทุกคน
อากาศเย็นมากคุณพี่ เปียกแล้วน้องดีมากเลย โอเคทุกคนตรงนี้ลงไปทางถ้ำ เจ้า ครับ ครับ ข้าขออะไรของเจ้า เจ้าจำได้ใช่ไหม ได้ครับได้ครับ
ท่านออกมาส่งเราแล้วพี่นะ
ขอบคุณมากครับ
ท่านราชาเมืองบาดาลเอามาส่งเราแล้วพี่
ไปแล้ว
ว้าใจมากทุกคน พูดไปแล้วเล็ก อืมลูกแก้ว นำพาเราไปถึงจุดหมายกลับมาถึง
ที่นี่ยังปลอดภัยคือลูกแก้วลูกนี้ ก็คือเล่าให้พี่ เอฟ ซี ได้ฟังด้วยว่าสิ่งที่เรา ได้รับเรื่องมาเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็ควรสมควรไหมแต่ ผมบอกว่า
มันก็ไปจะเป็นเรื่องไม่รู้จะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดี
จะเป็นการตัดสินใจของน้องต้นไม้นะ ต้นไม้ ลองเล่าให้พี่ เอฟ ซี ฟังหน่อย ว่าต้นไม้จะยินยอมเปล่า
โอล่าไอ้นี่นะเจ๊ที่ว่าไอ้ไอ้ที่ว่า
สิ่งที่พระราชาขอต้นไม้คือ เข้าไปหาพระธิดานะแล้วก็ ให้ต้นไม้อะตัดสินใจว่าถ้าอายุครบสิบแปดแล้วว่า
เราพูดกูเราพูดภาษากะเหรี่ยง
ตั้ง
เพราะว่าน้องไม่พร้อมรอน้องต้องขอคิดดูก่อนเพราะว่ายังมีเวลาคิดอยู่
ใช่
ตอนนี้น้องอาจจะเร่งการศึกษามากกว่าน้องบอกนะเราจะโฟกัสที่การศึกษาให้เรียนจบก่อนแล้วก็ถ้าอายุสิบแปดค่อยว่ากี่วันนี้เพิ่งจะสิบเจ็ดหน่อยๆใช่ป่ะ
อายุเท่าพระธิดาเลย
สิบเจ็ดแล้วสิบเจ็ดแล้ว
อายุเท่าพระธิดาของเมืองบาดาลเลยตอนนี้อายุน้องต้นไม้กับน้องกับพระธิดาเมืองบาดาลอายุเท่ากันแล้วก็ เขา อยากมีคู่ครองที่ แบบ คนเหมือนเหมือนโลกเราทุกคนนะ
ไม่ใช่คนในเมืองบาดาล
ใช่ที่เป็นมนุษย์
ก็น้องบอกว่าเมื่อกี้พูดภาษากะเหรี่ยงแล้วมัน คือในความที่ความรู้สึกว่าอยากจะพูดภาษากะเหรี่ยงอ่ะไม่อยากจะพูดภาษาไทย
อืม
ก็เหมือนกับน้องบอกว่า เดี๋ยวขอคิดดูก่อนขอเรียนให้เรียบร้อยแล้วค่อยเรื่องว่ากันเรื่องกันนะเพราะว่าอย่างที่บอกน้องก็ไม่ใช่จะไม่ชอบเมืองบาดาลก็ชอบแต่ถ้าเป็นเรื่องของคู่ครองหรือว่าการมี ภรรยาอยู่เมืองบาดาลก็ต้องคิดดีๆก่อนอย่างเงี้ย
ใช่แต่เราไม่บังคับ อยู่ที่ใจน้อง
อะไรน้องต้นไม้ไม่เป็นไรเราจะเราจะต้นไม้โอเคป่ะ เออ ก็มีเวลาคิดอีกนานตอนนี้ไม่ต้องสนใจอะไรงั้นเรียนไปก่อน
อีกสองปีกว่าจะครบสิบแปดนะ
เรียนไปก่อนนะโอเคป่ะถือว่าทำไมอยู่กับน้องเพราะว่าลิขิตมาอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะอะไรลิขิตมาแบบนี้หรือเปล่า เนาะทำไมนะ
โอเคทุกคน
เดียว
เดี๋ยวพวกเราขอเล่นน้ำกันดีกว่าไหม
อ่ะเราเล่นน้ำป่ะ ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดมาก
แต่แบตจะหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนแล้วกันนะ
โอเคป่ะ
ไปเล่นน้ำกัน
ไปทุกคน